สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาอ่านดวงให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละราศีในช่วงวันที่ 15 มีนาถึง 15 เมษายน 2568 นี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปตรงนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะ ขอประชาสัมพันธ์เรื่องยันโชคดีมีมาไม่ขาดสาย ท่านที่ไม่สนใจอยู่แล้ว ข้ามไปเลยครับ ไปฟังแต่ละราศีได้ แต่ท่านที่โชคสะดุดนะครับ ฟังดูสักนิดนะครับ ยันโชคดีมีมาไม่ขาดสายเนี่ยของอาจารย์เกียรติ เป็นยันที่ทำให้ท่านบูชาพระเคราะห์วันเกิด ได้ครบนะครับ ทุกคนจะรู้ว่าพระเคราะห์วันเกิด ท่านเกิดวันพุธก็บูชาพระเคราะห์พุธ เกิดวันอาทิตย์ก็บูชาพระเคราะห์อาทิตย์นะครับ แต่ท่านไม่รู้ว่ายังมีพระเคราะห์อีก2ดวงอยู่ข้างหลังนะครับ คอยประคับประคองพยุงชีวิตท่าน แต่ท่านไม่รู้นะครับ แล้วก็โหราจารย์ทั้งหลายก็ไม่ค่อยบอกกันด้วย สอบถามบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ ด้วยยันตัวนี้นะครับ อาจารย์เกียรติได้นำพระเคราะห์อีก2ดวงที่อยู่เบื้องหลังให้ออกมาอยู่ข้างหน้านะครับทำให้ท่านบูชาได้ครบถ้วน เขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ได้ครบถ้วน ท่านก็จะมีโชคดีมีมาไม่ขาดสายเลย รับประกัน เอาละครับ ท่านที่สนใจติดต่อทางไลน์นะครับไลน์ของอาจารย์เกียรติก็โฮโรไพเวท ตามที่หน้าช่องเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ ในช่วงวันที่ 15 มีนาถึง 15 เมษายน 2568 นี้นะครับ ท่านจะมีการย้ายงานครับ ด้านการเงินท่านจะแตกคอกับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน เพราะการแบ่งสรรการ ไม่ดีไม่ถูกต้อง ไม่ถูกใจ หรือ มีการโกงกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ด้านความรัก มีปัญหาครอบครัวนะครับ เพราะปัญหาการตกงานนั่นเอง คนใดคนหนึ่งจะตกงานนะครับในครอบครัวของท่าน และก็กลายเป็นปัญหาด้านความรักชีวิตครอบครัวไม่สงบสุขนะครับ ด้านการงานก็ตั้งแต่ต้นก็บอกแล้วนะครับ ตกงานครับ ท่านจะได้ย้ายงาน เป็นแน่นอนเลยครับ